เราจะเริ่มเลยเหรอ
เริ่มเลยเนี่ยสวัสดีครับ ต่อเลยไปเลยไป
สวัสดีครับผมโปรโตอัสซิแซทิโล
ไปไปไปผมเดี๋ยว
ผม
เกต
ติ๊กกี้
มีท่าด้วย ตก
มึง
สวัสดีครับ
เขาตกเครื่องบิน
ดูเครื่องบินมัน
ตก
โหลดไปไม่เต็มอ่ะมันเหมือน
ตอนบินเหรอ
มันจุดกลางทาง
เฮ้ย
ลูกโป่ง
เนี่ยมีกล้องส่องทางไกล
ไม่มีเข็มทิศด้วยป่ะ
นี่ทำอะไรได้เนี่ย
โป่งใส
Day 1
ว่า
ให้เจมดูนี่ดิ
เฮ้ย คนป่าเกม Survival เหรอ
ไม่รู้
มันบอกว่ากฎข้อที่ศูนย์
ไอ้โยอุ้ย
อย่าทิ้งเพื่อน
เนี่ย
กฎข้อที่หนึ่ง
เฮ้ย เอ้า ไอ้ติ๊กหลับไปแล้วติ๊กเจมดูดิ
คุณต้องไปพื้นที่สูงเอ้าไอ้ตี ไม่มีเสียงเลย <laughs> แบก เขาบอกว่ากฎข้อที่หนึ่งเนี่ย ต้องไป
ต้องรักลูกเสือมีเกียรติถูกเชื่อถือได้เหรอ
ไม่ใช่ ต้องไปยอดเขา ข้อสอง กดคลิกซ้ายค้างมือเปล่าจะปีน เฮ้ย ไอ้เหี้ยอะไรเนี่ย
เหยียบอะไรอะเหยียบอะไรอะ
backflip ว่ะ ฝึกตีลังกา มีเบอร์รี่ให้เก็บด้วยเว้ย เฮ้ยมันมีหลอดอาหารกับหลอดยาพิษด้วย
ยาพิษเพราะว่ามึงไปเหยียบแมงกะพรุนหรือเปล่ากูไม่มีนะยาพิษ
แต่ว่าเราต้องกิน เบอร์รี่แน่เลย
อืมยังไงหิวแล้วเนี่ย
บอดี้สแลม
หาหิวแล้วเนี่ย
คุณคิดไหมว่ามันอาจจะเป็นยาพิษแบบเบอร์รี่พิษก็ได้อะไรเงี้ย
เอาไปเอาไป
ผมของเต็มแล้ว เอ้ยเราเก็บของในไอ้กระเป๋าไอ้ติ๊กได้นะเนี่ยกด E เนี่ยมันเก็บในกระเป๋าไอ้ติ๊กได้
เอาใส่
แล้วทำไมไอ้ติ๊กมันมี
กระเป๋าใส่กระเป๋า
อ้าวก็มันเก็บมาคุณไม่เก็บอ่ะคุณเจ
อ๋อ
เจ๊มึงเอานี้เก็บเข้ากระเป๋ากูด้วยเนี่ยพวกนี้
เห็นตูด
เอาไปแล้วเฮีย
แอนตูดกดไงแอนตูดวะ
เฮ้ยตรงนั้นมีกล่อง ตรงนั้นมีกล่อง
ฮะ อะ
กล่องกล่อง
อะไรนะ ปีนไงวะ ไอ้เหี้ยเจ๋ง กูเจ๋ง วันนี้ฮะเราจะมาซุ่ม ชีต้าเป็นสัตว์ดุร้าย เป็นนักล่าที่อยู่ตัวคนเดียว ไม่มีฝูง มองหน้าด้วย ชีต้าเป็นสัตว์ที่ชอบ react ได้เห็นกล้องได้เลย
เฮ้ยมีเชือกด้วยเพื่อน มีเชือกมี bandage อยู่ตรงเนี้ยมึงทิ้งไอ้เหี้ยตุ๊กตาของมึงมันไร้สาระว่ะติ๊กเก้
bandage เอาไปทำอะไรได้เราจะเจ็บเหรอเรามีเลือดด้วยเหรอ
เอ้ยกูเอาแบนเดดแล้วกัน
ไม่เอาเชือกไปด้วยเหรอ
เอาเชือกไปพี่ก็ยิบใส่ไอ้ตี้
กูของเต็มแล้วกูมี bandage 2 อันน้ำเปล่า1 อัน
กูของเต็มแล้วเนี่ย
ไหนกดดู
เฮ้ยทุกคนนี่เห็ดหลินจือ เห็ดหลินจือ
ชื่อ กินได้ไหม กินได้ไหม เขาบอกว่าเห็ด
ไม่รู้
เก็บมาก่อนแล้วไง
โคนดำเนี่ยคือ ดูอันตรายใช่ไหมแต่มันกินได้ไหม
อะไรดำนะ
โคนดำ
โอเคคนดำสวัสดีครับนี่คือ
Okay.
สถานที่ที่เรียกว่า ป่าสุกชื้นนะครับ
ดิบชื้นหรือเปล่า
เป็นสถานที่ที่ ผู้มีอายุต่ำกว่า13 ปีคุณได้รับคำแนะนำนะ
เปิด
เฮ้ย scout cannon คืออะไรวะ หยิบไปก่อน
นี่เรายังไม่ถึงไหนเลยเนี่ยยังไม่ถึงไหนเลยเนี่ย
เราจะขึ้นไปยังไง
มันจะขึ้นไงวะ
มาฟาร์มของนี่ไง rope harpoon เรายิงขึ้นเลย
อะไรเนี่ยโกงอะไรเนี่ยโกงไปยิงไปยิง เป้าหมายคือ ไม่ใช่ โอ้โห
อ๋อไม่ใช่เหรอ
ตรงนู้น อ้าว
ไอ้เหี้ย
เสีย เปล่าแล้วดิเงี้ย
ถึงแล้ว
เอ้ามันเก็บไปได้เหรอ
ไปเลยเพื่อน เราจะเป็นคนคุ้มกัน
คุณแน่ใจว่าทางนี้เป็นทางที่ถูก
สะพานไม้กับเก่ากับแก่ เฮ้ยอะไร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  เยี่ยม งู เกือบตาย สะพานหัก
เราไม่สามารถกลับไป
เหี้ยเอ้าเดินข้ามปุ๊บสะพานหักเหรอ
เราไม่สามารถกลับไปได้แล้ว
ดูดิ หายแล้ว แล้วเป้าหมายคืออะไรเนี่ย
ข้างบนเนี่ย
ขึ้นสู่ที่สูงเนี่ยเหรอ
ข้างบนเนี่ยที่คุณบอกไงกฎข้อที่หนึ่งปีนไปอยู่ยอดเขา
ไป The Fox Rise
ไปทางไหน
อะไรอ่ะ
กบตื่นขึ้นแล้ว
ใช่เหรอ
หมอกหมอกหมอก ไม่ใช่กบไม่ใช่กบ
ติ๊กก็จะไปทางนั้นจริงๆเหรอ
มันไม่มีทางไปต่อแล้วอ่ะ
เราเหลือเราเหมือนเราวนเดินวนรอบๆไม่ได้พัฒนาการไปไหนสักที
ไม่ใช่คุณกำลังคิดอย่างนั้นไง
เฮ้ยเจอถ้ำ เจอถ้ำเจอถ้ำ
ไหน
ดันเจียน
ต้องหาดาบเฮ้ยเจ๋งว่ะฮัลโหลฮัลโหลฮัลโหล เด็กเด็กเด็ก
สวัสดีครับครับ
อย่าตะโกน
ดีดี
มันทางนี้ตันทางนี้ตัน
อ้าว
อ้าว
ไอ้ เนี่ยต้นหนเราเรือเรามีปัญหา
ทำไมไม่ใช่ได้เกี่ยว
ต้องห่วงเราเลย
ต้นหนเรือเรามีปัญหา
ตัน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 
ต้นหน นี่ไง
ที่เดิมมันไปไหนวะ
มันต้องปีนแบบนี้เปล่า
ติ๊งติ๊งมาที่เดิมนะ
กูกำลังขึ้นไปอยู่ ขอแขนหน่อยขอมือหน่อย
อ่ะ
ขอมือหน่อยขอมือหน่อย
เอ้ย
เออ
โดดมา มานี่
เอาเลยเอาเลย
โอ้ยไข่ดันกูไข่ดันกู
กูไม่ได้ด่านี่มึงลื่น
ตายแล้ว
เจ๊กมา
โอเค
แล้วไงต่อวะ
อย่าผลักอย่าผลักอย่าผลัก
ยังไงต่อ
ไปเลย
ยังไงต่อ
ไม่รู้ ไปเลยไปเลย ขึ้นมาขึ้นมา
เอาไว้อย่าดึงอย่าดึงกู
ไม่ใช่ ทางนี้ไม่ใช่ทางนี้ไม่ใช่
โคตรจริงข้างบนทำไมวะ เหมือนลูกเสือสามคนพากันมาทำอะไรไม่รู้
เฮ้ยไหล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 
เฮ้ย
เฮ้ย
มีทางขึ้นปะไอ้เจ๊มึงเตรียมดึงมาด้วยถ้ามันตกอ่ะ
มีเวล เฮ้ย
กูบอกให้มึงเตรียม เจ๊
ขาหักแขนหัก ว้า
ถ้าคุณเมื่อกี้ผมฝันเหมือนเราตกผมฝันว่าพวกคุณแบบไปปีนเขากับผมเว้ยแล้วก็ตก
เมื่อกี้เหมือนฝันอะไรไปหรือเปล่า
เหว
แปลกๆอะเมื่อกี้
ตกเขา
ฝันเหมือนกันเลยฝันเหมือนกันเลย
ใช่เหรอ
เออเหมือนเคยมาที่นี่แล้วด้วยเหมือนเคยมาที่นี่แล้วด้วย
อ้าว
เออใช่เหรอ
แล้วทำไมผมเดินไปไม่ถึงสักทีอ่ะ
ผิดเลนไอเวน
คุณดูนี่ดิ
อ่า ลาลาลาโอ้หน้า
คุณดูนี่ดิ
รอบนี้เราจะเอาไปแต่ของที่จำเป็นนะเว้ย เฮ้ยออกไปแต่ของที่จำเป็น
พอเถอะ พอเถอะ
เขา
ไปออกไปแต่ของที่จำเป็น
พอแล้วเลย พวกคุณคิดบ้างไหมว่าทางขึ้นมันอาจจะไม่ได้อยู่ฝั่งนี้อาจจะอยู่ด้านหลังหรือด้านข้างอะไร
ไม่หลอกเกมมันไม่หลอกเราขนาดนั้น ผมเชื่อ
เกมมัน
แล้วไม่แล้วเรื่องหนังสือมันบอกว่าอะไร
ขึ้นไปข้างบนแค่นั้นแหละ
<laughs>
ช่วยได้เยอะเลย
ไม่ลองไม่ลอง ขึ้นไม่ได้ลงขึ้นไม่ได้เฮ้ยดูได้วะ
ไปทางไหนต่อวะ
ดูได้วะ
เฮ้ยผมว่าตันกันทุกคน
กลับไปกูว่าไปทางเดิมเลยกลับไปทางเดิมเลย
อ้อมซ้ายอ้อมซ้าย
ไอ้กูว่าเดี๋ยวยูโรตกตรงละ
รู้ผ้าแผลมันมีน้อย
เอ้ยไม่ตกไม่ตกไม่ตกไอ้ยตรงนี้มันพักได้ตรงนี้มันพักได้
ไอ้เหี้ยมันขึ้นไปแล้วแล้วมันไปไงต่อ
สไปเดอร์แมนเหรอส
ตก
ไปเดอร์แมนเหรอ
ตกมันตกแล้ว
เออ
เฮ้ยหมดแรงหมดเลย
เราตามติดชีวิตเราตามติดชีวิต
คิดป่ะว่าเราเป็นเพื่อนที่ดีมากยิ่งดูมันวิ่ง
สีฟ้าสีฟ้า ไอ้หนุ่มสีฟ้าคนนั้นนะสีฟ้าคนนั้นนะเขาขึ้นไปแล้ว
เฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ยเอฟเฟกต์เปลี่ยนเอฟเฟกต์เปลี่ยน
เหี้ยไปทางนั้น แต่ว่าใช่เจไป
เอ้ยอันนี้กูมีเชือกกูมีเชือกกูมีเชือก
เอา
อย่าย่อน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 
หย่อนมาย่อนมาย่อนมา
ตรงนี้ได้เหรอตรงนี้ได้เหรอ เชื่อมือแค่นั้นนะเชื่อมือแค่นั้นนะ
เฮ้ยมันกำลังหาวิธีหย่อนอยู่
อ๋อเพิ่งใช้
เดี๋ยว
ผู้ชาย
หรือว่าเชือกมีแค่นี้เนี่ย
เฮ้ยทำไมวะมันยังไงวะมันใช้ยังไงวะ
หมดแล้ว เชื่อหมดแล้วหมดแล้วหมดแล้วเหรอหมดแล้วเหรอ อันนี้อะไรนี่
อ๋อมันรีได้มันรีได้
อันนี้อะไรนี่ อ๋อ
อ๋อนี่ไง
ไม่รู้ว่าจะเล่นกล้ามหลังเล่นกล้ามหลัง
เยอะเกือบเลย
ไม่รู้วะ
มึงมาหย่อนอะไรตรงมิ่นเนี่ย
เออมาเดี๋ยวมีอีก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 
แบบมันยังไงวะ
หมด
มันเป็นสีฟ้าทำไมมันไม่เป็นเชือกอ่ะ
ไม่มันขึ้นสีฟ้ามันยังไม่อันเนี้ยกูไม่รู้อ่ะมันทำยังไงอ่ะ
มึงต้องเอาไป
ต้องกดซ้ำต้องกดซ้ำ
มัดอะไอ้ตรงนี้ ขวาไฟ
ไปไปเลยไปไปเลยไปเลยไปไปเลย
เออตรงนี้ได้อยู่ตรงนี้ได้อยู่
เออนี่ เออนี่
หย่อนดิหย่อนมาอีก
ลงอีก ลงอีก
แป๊บแป๊บกูจะตกไอ้เหี้ย
เออช่างมันช่างมันเออช่างมันช่างมัน
หย่อน อีกนิดนึง
อีกนิดนึง
หรือว่ามันสุดแล้ว
เฮ้ยได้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 
โอเคเดี๋ยวได้
เฮีย
เจ๊ขึ้นไปเร็ว
เฮ้ย
เอ้าเมื่อกี้มันเห็นอะไรตก
เร็วเร็วเร็วมาดิมาดิ
ไอ้เจมกู
จับมือเอ้ยปล่อยปล่อยปล่อยกด
เออ เก็บเชือกมาได้ไหมเก็บเชือกมาได้ไหม
เฮ้ยเกือบแล้วเกือบแล้วอุ้ย
ไม่ได้ไม่ได้เก็บไม่ได้มั้ง ไอ้ตี
เย้ เนี่ยจะถึงยอดอยู่แล้ว
ยัง
ตายยังเนี่ย
ไม่ตายกูยังไม่ตายกูได้อยู่
อ๋อ เฮ้ยรอ
มาตามกูมาตามกูตาม
รับหน่อยรอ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 รับหน่อย
โอ้อะไรวะ
ได้
ต้องรับอะไรมันเดินได้
เลือดกูน้อยไง
มีกบมาแล้วกบมา
ไม่ใช่กบ หมอก มันกระปกอ่ะ ใช่อยู่วะทางนี้เหรอใช่อยู่วะทางนี้เหรอ
ไอ้เนี่ยเรานอนได้เฮี้ยนนอนกดแซดไม่ได้หรอกดแซดนอน
เฮีย ปากมาไหนดิ
ออกไปออกไปมัน
เฮ้ยติด
ติดอะใจเย็นใจเย็นใจเย็นทุกคน
ใครติดบั๊ก
กูกลัวที่แคบ
ที่แคบมันทำให้เราเป็นบ้า
เนี่ย
กูกลัวที่แคบกูกลัวที่แคบ
ไอ้เหี้ย ทำไงดีอะแม่งมาตันอีกแล้ว
เสียเชือก
ทางไม่ต่อ
ปีนขึ้นมาเพื่อดมซอกหิน
กลับที่เดิมไปมันไม่ได้ประโยชน์
ใช่ทำไมเนี่ยเชือกเนี่ย สามรู
ไม่มีเหี้ยอะไรเลย
อายุเราหาย มันตกตายแล้วปะเนี่ย มันตกตายแล้วมั้งเนี่ยติ๊กไปหา
เสียงมันอยู่เมื่อกี้กูเห็นเสียงมันอยู่แถวๆนี้
เห็นเสียงอยู่หล่นเนาะ
มันอยู่นี่
เสียงมันหล่นเนาะ
อยู่ตรงนี้อยู่นี่เออนี่ไง
อ๋อ
bandage กูได้แล้วกูได้ bandage แล้ว
มี bandage ไหมมี bandage ไหมขอ bandage นิดนึงดิ
airline food
ขอพันกูขอพันแผลกันแล้วกูเจ็บหมดเลย
เฮ้ยอันนี้อาหารใหญ่นี่เฮ้ยมึงใช้ก่อนก็ได้
มาขอ
ไป
กินครึ่งหนึ่งไม่ได้เหรอ
เฮ้ยตรงนี้มี
โอ้โห เนี่ยทางดูง่ายนะเนี่ยทางดูง่ายนะ
โอ้ เกือบแล้วเกือบแล้ว
โอ้ย
ขอมือหน่อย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 
ไป
แล้วไงต่อขึ้นบนขึ้นบนขึ้นบน ปึ๊บ
เออ
แล้วไงต่อ นี่บอก
เนื้อ
เฮ้ยมีสิทธิ์นะมีสิทธิ์นะข้างบน
ไม่รู้อ่ะ เนี่ยพักมาพักตรงนี้ได้ปะ พักก่อน
เฮ้ยกูตก
เออ
เออ
เตรียมไปดิเตรียมไปดิ เฮ้ยมีแววเว้ย
เออ
ไอ้เจ็บ
เฮ้ยดึง
มา
รอดึงมือกูหน่อย
ยื่นมา
ไปลงมาหน่อยดิวะ
โอ้ยเจ็บ
ใจเย็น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  ไอ้เจมตายไหม
ไม่
มือ
ขึ้นมาขึ้นมาขึ้นมา
เอ้ยเสียงกล้องกูกลัว ท่าไม่
เฮ้ยตรงนี้ไหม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 
ท่าขึ้นเลย
เฮ้ยตรงนี้มันมี
เนี่ยตรงเนี้ยตรงเนี้ยตรงเนี้ย
ตรงนี้
ตรงนี้นี่นี่นี่ตรงนี้
ไม่ใช่ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้มีสะพาน
ตรงนี้ตรงนี้นี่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 
โอเคโอเค
เนี่ยตรงนี้มีสะพานอ่ะไม่ใช่ใช่ปะ
ตรงนี้เว้ย
ไปดิ
เนี่ยมีสะพานเนี่ย
สะพานมันเชื่อมกับอะไรเนี่ยมึงดูดิสะพานมันเชื่อมกับอะไร
ขึ้นไป ในหนังมันจะทางหลังน้ำตก
ทางหลังน้ำตก
อันนี้ทางหลังภูเขาเหรอ
อันนี้ทางหลังภูเขา
แม่งเลย
เฮ้ยว่ามีเวลอ่ะ
ไง
ว่ามีเวลอ่ะ
แล้วไปเลยต่อ
แล้วไปเลยต่อ
กูมาทำไมเนี่ย
ตรงนี้ป่ะตรงนี้ป่ะ
ตรงนี้ป่ะตรงนี้ป่ะ
มันมีเหลืองๆไหม มันมีเหลืองๆไหมตรงเนี้ย
ไม่มีเลย
กูว่ากลับเลยได้ไง
ดำปืดดำปืด
เป็นกูนะ
กลับกลับ กลับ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 ดีกว่าเว้ย
เหี้ยทรมานทรมานชิบหาย
น้ำไหมน้ำไหม
ต้องแชร์นี้หรอ
เฮ้ยกินข้าวก่อนกินข้าวก่อน
น้ำไหมนะน้ำไหม
น้ำไหมนะ
มันป้อนเพื่อนได้นะ
มันป้อนเพื่อนได้เลย
ไม่รู้อะ นี่ต้องขึ้นไปแล้ววะ
เหี้ยมานอนตรงนี้มานอนตรงนี้ตรงนี้
ไปแล้ว
ไอ้ตรงนี้ได้เว้ย
ไปแล้ว
ไอ้แมงมุมไปแล้วเนี่ย
ไอ้แมงมุมไปแล้วเนี่ย
เอ้ยแต่ว่าเราจะไปไงต่ออะตรงนี้มันตันตันตันเนี่ยไม่รู้
อ่ะงั้นไอ้แมงมุมลงมา
ไอ้แมงมุมลงมา
ลงมานี่เลยไอ้แมงมุม
ลงมาเลยไอ้แมงมุม
ไหนมีแมวมึงไว้เนี่ย
ทางไหนเนี่ยโอ้ยไม่พก
ไหนอ่ะ
นี่ไงนี่ไง
โทรศัพท์มาวะไอ้สัตว์
พกโทรศัพท์มาวะไอ้สัตว์
ตรงนี้จริงดิ
เออไปที่โดดไปดิ
อย่า
โอ้มันเหี้ยโคตรสูงเลย
อย่า อย่า
อย่า
พากูไปไหนเนี่ย
พากูไปไหนเนี่ย
ตันตัน
โอ้ยนี่กลับไปที่ไอ้แมงมุมแม่ง
จบแล้ว พอจบแล้วกูได้รีป่ะรีป่ะชัวร์เลย
นู่นน่ะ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  ทางนู้นทางนู้น
กูหิวข้าวกูขอกินข้าวก่อนนะมั้ย
อ่ะพวกมึงเดาพวกมึงเดา
ไปยังไง
ไม่ต่างกันเลย แม่งปีนอย่างยากลำบากสุดท้ายมีทางลัด
ว่าตรงเนี้ยชัวร์เว้ยตรงเนี้ยชัวร์ว่าตรงนี้ชัวร์เดี๋ยวกูจัดการให้
ไป ครับได้
ไม่กระโดดด้วย
ไม่กระโดดด้วย
เอานะ
ไป
อย่าดันจีจะตู
เฮ้ยแม่งยากอยู่เหมือนกันนะ
เฮ้ยกูคาดเข้าไว้ ได้ไหมมีไปต่อไหม
ไอ้ติ๊กไอ้หัวแม่งหัวเป็นเหี้ยเลย มาทางนี้ดิ
เอ้ยกูไปได้กูไปได้กูไปได้กูไหวกูไหว
โอเคโอเคโอเค
โอ้โหแม่งทางลัดเฉย
โอ้แม่งทางลัดเฉย
เฮ้ยมีแววว่ะจุดนี้อ่ะ
เฮ้ยมีแววว่ะจุดนี้อ่ะ
ไอเจไปเร็วๆนี้แรงจะหมดแล้ว
เหมือนกันเอ้ยกดชิปมันพุ่งเหรอ
เฮ้ยของมือ
เขาไม่อยู่
เหี้ย ไอ้เหี้ยปีนเขาโคตรน่ากลัวเลยเนี่ย
ไปไหนต่อวะ
ไอเจไป
ไปไหนต่อ
เฮ้ยเรามีสิทธิ์นะเนี่ยมีสิทธิ์นะเนี่ย
เนี่ยมึงเห็นไหมเนี่ยตรงนั้นละไอ้โง่
เฮ้ยเร็วๆดิกูจะตกแล้ว
เฮ้ย เฮ้ยตรงนี้ได้เนี่ยได้ได้
เฮ้ยตัวนี้ได้เนี่ยได้
ตกไปศพไม่สวยนะ
ติ๊กมันใช่ใช่ไหมอะตรงนั้น ติ๊กมันไม่ใช่แล้วล่ะ
กูไม่น่าใช่แล้วกูลงดีกว่ากูกลัว
ช่วยด้วยขอมือหน่อย
เฮียว่าไม่น่าใช่ทางนี้ว่ะ ว่าเราต้องลงไปวะแต่มันเหมือนข้างล่างมันเป็นน้ำเลยอ่ะมันเหมือนเป็นแอ่งน้ำอ่ะ
มันน้ำขึ้นหรือเปล่าวะ
ไม่ใช่น้ำ
เฮ้ย
สุดแม่
น้ำมันขึ้นไอ้ติ๊ก
น้ำมันขึ้นแล้วกูอยู่ไอ้เหี้ยไปแล้วกูปีน
ไปตรงนี้ติ๊ก
ไอ้ยังไงอ่ะ
ไอ้ตอนเรา ต้องนั่งพักตรงนี้
ไอ้ยูโรอยู่ไหน
ไอ้ยิ้มอยู่นี่ ขับพี่อะไรตัดเป็นผีอ่ะ
เหี้ย
ไอ้น้ำมาแล้ว
มันคือหมอกมันคือหมอก ไอ้ติ๊กเหลือแต่ตาแล้วเนี่ย ไปแล้วไปแล้ว
ลาก่อนทุกคน กูไปไอ้เหี้ยเจอกัน เลย
ไปได้อยู่
เฮ้ยกูฝันว่ะจ้ะฝันว่ะ
ต่ออีกเลย
ฝันซ้อนฝัน